สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผม รายการที่จะพาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ เอาเรียวๆเลยนะคะ วันนี้เตจะพาทุกคนไปแยกแยะระหว่างผมดัดกับผมม้วนนะคะ เนื่องจากว่าร้านเตเนี่ยจะถนัดเรื่องผมดัดดิจิตอลแบบดัดเกาหลี ดัด curve เอ่อ C curve S curve J curve หรือว่าเป็นแบบดัดทุกรูปแบบเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคต่างๆในการดัดเยอะแยะมากมายนะคะ อันนั้นเตก็จะมีคลิปย่อยให้ดูเนาะ แต่ว่าปัญหาที่เตเจอเยอะมากที่สุดเลย เท่าที่จะสะสมมาได้ก็คือ ลูกค้าหลายๆท่านเข้าใจว่าการม้วนผม คือการดัดผมแบบถาวร มันจะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเตจะขึ้นให้ดูระหว่างผมดัด ถาวรกับผมดัดชั่วคราว ระหว่างผมที่ดัดกับผมที่ม้วน มันจะมีความแตกต่างกันนะคะ ผมที่ม้วนเนี่ยจะมีความเรียงเส้นสวย ก็คือว่าเวลาเราใช้เครื่องม้วนนะคะ ตัวแกนมันจะเป็นแกนร้อนใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะคะ อุ๊ย ได้นะ พอเวลาม้วน <laughs> พอเวลาม้วนเนี่ยค่ะ ผมมันจะเข้าไปอยู่ เอ่อ ในตัวแกนเนี่ย ตั้งแต่ด้านบน ถ้าเราม้วนสูง ถึงปลายเนี่ย เราม้วนลงมาเนี่ย มันจะโดนความร้อนเท่ากันทั้งหมด แล้วมันจะมีความเด้งความร้อนเท่ากับแกนที่เราม้วน แต่ถ้าเกิดเป็นการดัดเนี่ย มันเป็นการม้วนจากปลายขึ้นไปอย่างเดียว แต่ว่าความเรียงเส้นความเงาเนี่ย มันสู้การม้วนไม่ได้ เพราะว่าการม้วนเนี่ยมันคือการให้ความร้อนโดยตรง และก็เหมือนการรีดหนีบผมอะค่ะ หนีบผมให้ผมมันเรียงไปตามที่เราต้องการ แต่การดัดเนี่ยมันต้องเป็นการใช้น้ำยาล็อก ผมบางเส้นลูกผมบางอันน่ะ มันไม่ได้โดนน้ำยาหรือว่าไม่ได้เข้าไปกับแกนผมทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันจะมีความฟูอยู่ หรือบางคนที่มีผมฟูอยู่แล้ว ลอนมันจะมีความฟูแตกๆอยู่ มันจะไม่ได้แบบว่าเรียงเส้นสวยเหมือนกัน เราเหมือนโดนหนีบนะคะ คนชอบเอาเอาผมในละครมา เอาผมในนิตยสาร เอาผมในโปรไฟล์ของดารามา เอาผมเวลา <laughs> เวลาเขาถ่ายออกงานมา ซึ่งจะเอามาแบบนั้นมาอยู่บนหัวเราในชีวิตประจำวันเลย ทุกเช้าไม่ได้ คือถ้าเราจะให้เหมือนนะ เราลองเดินไปเดินห้างแล้วเรามองมองคนผมเด้งๆอ่ะ ที่เขาแบบเหมือนสระไดร์เพิ่งมาอะ ถ้าเป็นช่างเขาจะมองออกอะค่ะว่าคนนี้เพิ่งสระไดร์มาแน่เลย มันก็ม้วนเองมา แต่คนนี้ดัดถาวรมา ดัดถาวรมาก็คือว่าผมมันจะมีความเป็นหยิกเป็นคลื่น แต่ว่าจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย จะมีความแตกบ้าง มีความฟูหน่อย มีความเป็นธรรมชาติ คือความสวยอะค่ะ มันจะแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าดัดถาวรไม่สวยนะ ดัดถาวรก็สวย สวยแบบธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นม้วนนะคะ มันจะสวยแบบตั้งใจ นะคะ มันจะไม่เหมือนกันแต่คล้ายกันได้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาแบบที่ม้วนมาแล้วแบบมาถามช่างได้เลยว่าสามารถดัดแบบนี้ได้ไหม ถ้าเป็นช่างลานเตจะบอกตามความเป็นจริงคือ แบบที่ลูกค้าเลือกมาคือแบบที่เป็นการม้วนมานะคะ ไม่ใช่การดัด ถ้าเป็นการดัดจะเป็นแบบนี้นะคะ ใกล้เคียง ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะดัดหรือไม่ดัดก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งคนที่เคยฟอกผมมาทั้งหัวเนี่ยไม่สามารถดัดได้ ถ้าดัดได้ลอนก็จะไม่ได้สวยหรือแข็งแรงเหมือนคนที่ผมปกติ แต่คนที่เคยทำไฮไลท์มาหนึ่งรอบหรือสองรอบเนี่ยต้องมีการเช็คน้ำยาดีๆ หรือ test น้ำยาก่อน แล้วก็วิเคราะห์เส้นผมดีๆ เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรม <laughs> ที่มันสามารถดัดได้เหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงผมอยู่แล้วอยู่ด้วยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยฉันไม่ได้ไม่เคยฟอกนะ ผมฉันแข็งแรง แต่ว่ามีการทำสีมาใช้สีโฟม พวกสีโฟมพวกนี้มันจะมีการกัดผมที่รุนแรง คล้ายๆกับการฟอกแต่ไม่ได้แรงเท่ากับการฟอก ตัวนี้ก็ต้องเทสน้ำยาดีๆนะคะคุณช่าง อันนี้เตฝากถึงช่างด้วยนะ ให้ระวังนะคะ แล้วก็บางคนก็ทำสีโฟมมาแล้วก็ไปทำสีดำทับ ผมก็ดูแข็งแรง พอมาลงน้ำยาปุ๊บเนี่ยก็มีการแบบความเสียหายเกิดขึ้นได้ อันนี้ช่างก็ต้องระวังด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเออผมที่มีการหนีบบ่อยม้วนบ่อย ตัวนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่าจะน้ำในผมอะค่ะ ความชื้นในผมมันจะหายไปเยอะ แล้วเวลาทำพวกยืดดัดเนี่ย มันต้องใช้น้ำในผมหล่อเลี้ยงไปด้วย เพื่อไม่ให้ผมมันเสียหายมาก ตรงนี้ก็สำคัญ อันนี้เต้ฝากถึงช่างด้วยกันนะคะ เวลาจะทำพวกยืดผมดัดผมถาวรเนี่ยให้เช็คดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดเช็คไม่ดีเนี่ยจะเกิด เออเขาเรียกอะไรอะผมช็อตได้ ยังไงสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการเล่าเรื่องผมดัดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจจะทำผมกับเต แนะนำว่าให้ทักเบอร์ส่วนตัวเตที่หน้าหน้าช่องหรือหน้าอะไรก็ได้ที่เห็นนะคะ ก็จะมีเบอร์ส่วนตัวเตอยู่ และก็ของเตเนี่ยเตจะเข้าเฉพาะสาขาที่อยู่กรุงเทพ ถ้าเป็นสาขาต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องมีการนัดล่วงหน้าพอสมควรนะคะ ตอนนี้ร้านเตมีทั้งหมดที่เปิดทำการก็จะมีทั้งหมด สี่ สาขา จะมีสาขาที่บางนา อารี เอกมัย และก็ศรีสะเกษนะคะ สาขาที่ห้ากำลังจะกำลังทำการ เออเขาเรียกอะไรอะตกแต่งอยู่ก็คือสาขาเสนานิคมนะคะ ใกล้ๆมอเกษตรนะคะ ใกล้ๆกับสาขาอารี ยังไงเตก็ขอฝากร้านด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้สะดวกมาหาเตก็สามารถเอ่อมาขอคำปรึกษาหลังไมค์ได้ บางทีเป็นการคอมเมนต์เนี่ยเตไม่ได้ตอบ เพราะว่าคอมเมนต์ก็เข้ามาเยอะ เตก็จะเก็บเฉพาะคอมเมนต์ที่แบบคนถามเรื่องเดียวกันมาทำเป็นคอนเทนต์ให้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ กดอะไรก็ได้กดอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เต ยังไงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ